สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันอาจารย์วณีสุขศาสตร์นะคะ เอ่อจะมาบรรยายในเรื่องเกี่ยวกับแนวทางการรายงานผลการดำเนินงาน รายงานประกันคุณภาพภายในระดับหลักสูตรนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยหัวข้อที่จะมาบรรยายก็คือเป็นองค์ประกอบที่สี่ ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับอาจารย์นะคะ นั่นก็คือการบริหารและพัฒนาอาจารย์ ตัวองค์บ่งชี้ที่กล่าวถึงในองค์ประกอบที่สี่ที่เกี่ยวข้องกับอาจารย์ ในเรื่องของผลการดำเนินงาน สุดท้ายแล้วขององค์ประกอบที่สี่ ที่จะต้องสรุปในรายงาน อันนี้ก็คือว่า การมีคุณสมบัติของอาจารย์ และการมีจำนวนอาจารย์ จะต้องเป็นไปตามมาตรฐานของหลักสูตร นะคะ ตอนนี้มาตรฐานของหลักสูตรมีอะไรบ้าง มาตรฐานของหลักสูตรขณะนี้ที่ใช้กัน จะมีสองมาตรฐานหลักสูตร นะคะ นั่นก็คือมาตรฐานของหลักสูตรปีพศสองห้าสี่แปด และมาตรฐานหลักสูตรปีพศสองห้าห้าแปด ซึ่งสองมาตรฐานอันนี้ก็จะกล่าวถึง ประเภทของอาจารย์ที่จะเป็นการสรุปผลการดำเนินงานที่แตกต่างกัน นั่นก็คือว่าถ้าเป็นกรณีของหลักสูตร ที่ได้เปิดตามเกณฑ์มาตรฐานของหลักสูตรปีพศสองห้าสี่แปด นะคะ การกล่าวถึงผลการดำเนินงานของอาจารย์ในองค์ประกอบนี้นั่นก็จะต้องเป็นการกล่าวถึงอาจารย์ประจำหลักสูตร แต่ว่าถ้าเป็นกรณีของหลักสูตรที่ปฏิบัติตามเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรปีพศ สองห้าห้าแปด อาจารย์ในที่นี้ขององค์ประกอบนี้ ก็จะต้องกล่าวถึงอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร นะคะ นอกเหนือจากการที่เราจะกล่าวถึงผลการการดำเนินงานในเรื่องของการมีคุณสมบัติ การมีจำนวนของอาจารย์ที่เป็นไปตามมาตรฐานแล้ว อีกอันหนึ่งที่เราต้องกล่าวถึงก็คือ หลักสูตรต้องมีการพัฒนาอาจารย์ค่ะ นั่นก็คือว่าต้องกล่าวถึงความรู้ ความสามารถความเชี่ยวชาญ และประสบการณ์ของอาจารย์ ว่ามีเพียงพอไหมสำหรับการผลิตบัณฑิต ถัดไปนะคะ เรามาดูกรอบก่อนว่า เนื้อหาของการกล่าวถึงผลการดำเนินงานขององค์ประกอบนี้เนี่ยจะครอบคลุมอะไรบ้างนะคะสำหรับการเป็นข้อกำหนดในการเขียนรายงานในองค์ประกอบนี้นะคะ ก็จะครอบคลุม สาม ตัวบ่งชี้ด้วยกัน นั่นก็คือตัวบ่งชี้ที่ สี่จุดหนึ่ง การบริหารและพัฒนาอาจารย์ ตัวบ่งชี้ที่ สี่จุดสอง คุณภาพของอาจารย์ และตัวสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือตัวบ่งชี้ที่ สี่จุดสาม การส่งเสริมและพัฒนาอาจารย์ ตอนนี้เรามาดูรายละเอียดของแต่ละตัวบ่งชี้นะคะ ตัวบ่งชี้ที่ สี่จุดหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องของการบริหารและพัฒนาอาจารย์ ลักษณะการเขียนจะเป็นยังไง ลักษณะของการเขียนก็จะเขียนในรูปของเชิงกระบวนการ ทำไมเราเขียนในรูปของกระบวนการ เนื่องจากว่าเวลาวัดผลการประเมินของคุณภาพในการดำเนินงานตามตัวบ่งชี้นี้ เป็นการวัดในรูปของดูเรื่องกระบวนการ ตอนนี้ถ้าพูดถึงกระบวนการแน่นอนนะคะ เราต้องเขียนในลักษณะของ พี ดี ซี เอ พี ดี ซี เอ คืออะไรคะ พี ดี ซี เอ ก็แน่นอนเราต้องมีระบบกลไก เราต้องมีแผน พอมีแผนแล้วก็ต้องมีการดำเนินงาน ดำเนินงานแล้วก็ต้องมีการประเมิน ประเมินแล้วก็ต้องมีการสรุปผลการประเมินเข้าสู่คณะกรรมการเพื่อจะพิจารณาว่า ควรจะนำประเมินตรงนี้เนี่ยไปพัฒนาระบบและกลไกรวมทั้งแผนที่จะใช้ในปีการศึกษาถัดไปเป็นอย่างไรบ้าง ต่อไปเราก็จะมาดูเนื้อหานะคะ เนื้อหาของการรายงานในตัวบ่งชี้ที่ สี่จุดหนึ่ง ที่จะครอบคลุมในเรื่องของการพิจารณาตามกระบวนการมีอะไรบ้าง ก็จะมี สาม ประเด็นด้วยกัน ประเด็นแรกก็คือระบบการรับและแต่งตั้งอาจารย์ประจำหลักสูตร หรืออาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรดังที่กล่าวแล้วนะคะว่าขึ้นอยู่กับว่าหลักสูตรจะใช้ปฏิบัติตามเกณฑ์ไหน ถัดมาก็คือระบบการบริหารอาจารย์ อีกประเด็นสุดท้ายก็คือระบบการส่งเสริมและพัฒนาอาจารย์ค่ะ การเขียนผลการดำเนินงานอย่างที่บอกแล้วนะคะ เราจะเขียนในเชิงของ พี ดี ซี เอ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกครั้ง ในฐานะที่ได้เคยเป็นคณะกรรมการในการประเมินคุณภาพของหลักสูตรนะคะ แล้วในฐานะที่จะต้องดูแลหลักสูตรด้วยนะคะ ลักษณะการเขียนอย่างที่ว่าแล้วเนี่ย ก่อนที่เราจะมีระบบและกลไก ก่อนที่เราจะมีแผนนะคะ เราจะต้องทราบก่อนว่าที่ผ่านมาเนี่ยผลการประเมินเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อเราทราบผลการประเมินเป็นอย่างไรบ้างแล้ว เราจะต้องนำมากล่าวตรงนี้ค่ะ กล่าวในรายงานของเรา เพื่อที่จะสืบเนื่องต่อไปนะคะ ว่าระบบและกลไกและแผนที่เราจะใช้ในแต่ละประเด็นตรงนี้เนี่ย เป็นอย่างไร จึงจะต้องเป็นการสืบเนื่องต่อเนื่องมาจากผลการประเมินในปีก่อนหน้านี้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะต้องเขียนหมดนะคะ เพราะฉะนั้นจากข้อที่หนึ่งคือตรงนี้เราจะเขียนเป็นข้อๆนะคะ แต่เวลาเขียนในเล่มรายงานเนี่ย จะเขียนเป็นเหมือนร้อยเรียงให้อยู่ใน ในเรื่องเดียวกันนะคะ แต่นี้เขียนเป็นประเด็นหลักๆว่าผู้เขียนนี่ต้องเขียนอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งจะสื่อให้กับผู้ประเมินได้ทราบว่าหลักสูตรได้ดำเนินการเป็นขั้นตอนอย่างไร ตามในลักษณะของที่เรียกว่า พี ดี ซี เอ นะคะ เมื่อเรากล่าวถึงข้อหนึ่งแล้วมาเป็นข้อสองนะคะ แผนนี่คืออะไร ในเรื่องของระบบการรับและแต่งตั้งอาจารย์ แผนที่เกี่ยวข้องก็จะต้องเป็นแผนเรื่องของอัตรากำลังอาจารย์ เพราะว่าถ้าเราไม่ทราบอัตรากำลังอาจารย์ที่จะนำมาใช้ เราก็จะไม่ทราบว่าเราจะต้องมีการรับและแต่งตั้งอาจารย์ในปีการศึกษานี้ หรือปีการศึกษาถัดไปหรือไม่ เพราะฉะนั้นทุกหลักสูตรจะต้องมีแผนอัตรากำลังอาจารย์ นอกเหนือตรงนี้แล้วก็จะต้องมีระบบและกลไกในการดำเนินงานนะคะ โดยการที่ว่าทุกแผนจะต้องมีเป้าหมายนะคะ เวลาทำแผนทุกอย่างต้องมีเป้าหมาย เพื่อที่ได้รู้ว่าแผนที่เราตั้งไว้เนี่ยประสบความสำเร็จเพียงใดนะคะ ตอนนี้เป้าหมายของในระบบการรับและแต่งตั้งอาจารย์ในแผนอัตรากำลังแน่นอนนะคะ ก็คือว่าจำนวนและคุณสมบัติของอาจารย์จะต้องเป็นไปตามมาตรฐานของหลักสูตรนะคะ เพราะฉะนั้นผู้บริหารหลักสูตรต้องทราบค่ะว่ามาตรฐานของหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับอาจารย์เป็นอย่างไรบ้าง เราถึงจะกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนของแผนได้นะคะ เมื่อเราตั้งแผนเรามีระบบและกลไกแล้วก็เขียนไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งเราจะต้องมาเขียนได้ว่าแผนมีอย่างนี้แล้วเราดำเนินการอย่างไรตามแผน เมื่อมีการดำเนินงานแล้วก็ต้องมีการประเมินผล เมื่อประเมินผลแล้วอย่าลืมนะคะ ผู้บริหารหลักสูตร โดยเฉพาะผู้อำนวยการหลักสูตรจะต้องนำการดำเนินงานที่มีการประเมินแล้ว มาสรุปผลประเมินที่จะเข้าสู่คณะกรรมการบริหารหลักสูตรนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนที่ห้าและขั้นตอนที่หก อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของระบบการรับและแต่งตั้งอาจารย์นะคะ ประเด็นที่สองนะคะก็คือระบบการบริหารอาจารย์ การบริหารอาจารย์เป้าหมายเราคืออะไร เราต้องการบริหารอาจารย์เพื่ออะไรบ้างคะ อันที่หนึ่งแน่นอนตามมาตรฐานหลักสูตรนะคะ อีกอันนึงก็คือเราจะต้องมีแผนว่าทำอย่างไรให้รักษาอาจารย์แต่ละท่านไว้ให้อยู่ในหลักสูตร อีกอันหนึ่งก็คือต้องมีเรื่องเกี่ยวกับการแผนในเรื่องของการทดแทนแน่นอนนะคะ ก็จะมีเรื่องของการเกษียณอายุในเรื่องของลาออกนะคะ อันนี้ละถ้าลาออกจะเกี่ยวข้องกับแผนในเรื่องการคงอยู่ซึ่งอาจารย์ไว้นะคะ หรือแม้กระทั่งนะคะ ถ้าเผื่อมีอาจารย์ท่านเสียชีวิต เรามีแผนทดแทนยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบการบริหารอาจารย์ ตอนนี้แต่ละแผน แต่ละแผนเนี่ยนอกเหนือจากตรงนี้แล้วเนี่ยทำอย่างไรให้อาจารย์แต่ละท่านจะคงอยู่กับหลักสูตรได้นะคะ นั่นก็คือการกำหนดบทบาทกับภาระหน้าที่ของอาจารย์ให้ชัดเจน อีกประการหนึ่งต้องอย่าลืมเลยนะคะ ก็คือว่าเราต้องมีการกำหนดแรงจูงใจนะคะ แรงจูงใจให้กับอาจารย์แต่ละท่าน เราจะต้องมีการส่งเสริมสนับสนุนพลังงานของท่านว่าท่านเนี่ยถ้าทำงานแล้วเนี่ยจะต้องมีสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้อย่างไรบ้าง อันนี้ก็คือเป็นแผนในเรื่องของการทำให้อาจารย์ท่านอยู่กับเรา แล้วก็ทำงานด้วยความสบายใจนะคะ ถัดไปก็คืออาจจะมีการกำหนดระเบียบอะไรที่เหมาะสมเป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางที่เราจะดำเนินการให้เป็นไปตามแผนของการคงอยู่ของอาจารย์ แล้วก็แผนของการทดแทนอาจารย์นะคะ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของระบบการบริหารอาจารย์ และอันนี้ก็คือน่าจะเป็นในเรื่องของการทำให้ทุกอย่างเป็นไปตามมาตรฐานในเรื่องของอาจารย์ เช่นเดียวกันนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็คือต้องมีการดำเนินงานตามแผน ต้องมีการประเมิน แล้วก็มีการสรุป อย่าลืมนะคะ สุดท้ายต้องมีการเข้าคณะกรรมการนะคะ เพราะการทำงานในรูปแบบของการบริหารหลักสูตรไม่ได้ทำคนเดียว แต่เราทำในรูปของคณะกรรมการด้วยค่ะ อีกอันนึงประเด็นสุดท้ายที่จะกล่าวถึงในตัวบ่งชี้ที่ สี่จุดหนึ่ง อย่างที่เรียนทราบแล้ว ไม่ใช่ว่าเราจะพิจารณาแค่ดูจำนวนอาจารย์ ดูคุณสมบัติของอาจารย์ในเรื่องของผลงานวิชาการนะคะ เราจะต้องมาดูด้วยว่าจะทำอย่างไรในเรื่องของการส่งเสริมในการสนับสนุนที่จะพัฒนาอาจารย์ให้มีความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันนะคะ อย่าลืมข้อหนึ่งและข้อสอง แต่แผนจะเปลี่ยนไปแล้วค่ะ แผนเราต้องไปพูดถึงแผน หรือแม้กระทั่งแนวทางการส่งเสริมและพัฒนาอาจารย์ เป้าหมายแน่นอนค่ะ เป้าหมายก็คือเราต้องการเพิ่มศักยภาพของอาจารย์ให้สูงขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด้านวิชาการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้ความสามารถ แต่อีกหนึ่งประเด็นที่เพิ่มขึ้นมานะคะสำหรับหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษา ก็คือระดับป.โทและป.เอกนะคะ นั่นก็คือว่าเราจะต้องส่งเสริมและเพิ่มความสำคัญในเรื่องของทักษะความสามารถด้านการวิจัยของอาจารย์ นะคะ แล้วก็จะมาพิจารณาในข้อที่สามต่อเลยนะคะ ก็คือการดำเนินงานตามแผน ต่อด้วยประเมินผล ต่อด้วยการสรุปผลว่าเข้าสู่เป้าหมายที่เราวางไว้ไหม ถ้าเข้าสู่เราจะพัฒนาให้ดีต่อเนื่องไหม ถ้ายังไม่เข้าสู่เราจะมีการปรับปรุงอย่างไร ก็จะต้องเสนอเข้าสู่คณะกรรมการเพื่อที่จะพิจารณาช่วยกันพิจารณาว่าจะปรับปรุงและจะเสริมเพิ่มเติมอย่างไรบ้าง ต่อเลยนะคะ ก็เป็นตัวบ่งชี้ที่ สี่จุดสอง เห็นไหมคะ เมื่อกี้เราพูดถึงกระบวนการในการบริหารและพัฒนาอาจารย์ ตอนนี้มาดูค่ะ อันนี้เป็นคุณภาพของอาจารย์ อย่างที่บอกแล้วนะคะว่าการบริหารหลักเกี่ยวข้องอาจารย์จะเดินต่อไปไม่ได้ถ้าเราไม่มีอาจารย์นะคะ แต่ถ้าเรามีอาจารย์ อาจารย์ท่านก็ต้องมีคุณภาพ คุณภาพดูที่ไหน คุณภาพก็ไปดูก่อนว่ามาตรฐานหลักสูตรกำหนดอย่างไรบ้าง นะคะ ตอนนี้เราก็มาดูประเด็นที่เราจะดูเรื่องคุณภาพของอาจารย์สำหรับตัวบ่งชี้นี้นะคะ ตัวบ่งชี้รายงานตรงนี้จะไม่ได้เป็นการร้อยเรียงมากนักนะคะ แต่เป็นการกล่าวถึงในรูปแบบผลการคำนวณที่เป็นตัวเลขนะคะ ตอนนี้ผลการคำนวณที่เป็นตัวเลขซึ่งจะเป็นตัวเลขที่แสดงถึงปัจจัยนำเข้าอย่างที่กล่าวถึงเมื่อกี้นี้นะคะ นี่ปัจจัยนำเข้าที่เป็นตัวเลขมีการกล่าวถึงตัวเลขอะไรบ้างนะคะ ในที่นี้จะเห็นว่าจะมีสี่ สี่ปัจจัยด้วยกันนะคะ ปัจจัยแรก จะเป็นเรื่องกล่าวถึง คุณสมบัติด้านวุฒิการศึกษาของอาจารย์นะคะ นั่นก็คือว่าจะดูว่าร้อยละของอาจารย์เนี่ย เมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยมีร้อยละเท่าไหร่ที่อาจารย์ท่านเนี่ยจบปริญญาเอก นะคะ ถัดไปก็คือร้อยละในเรื่องของอาจารย์ท่านที่ดำรงตำแหน่งวิชาการ ซึ่งตำแหน่งวิชาการก็คือตั้งแต่พศ รศและสรวมกันนะคะว่ามีอัตราหรือคิดเป็นร้อยละปริมาณเท่าไหร่เมื่อเทียบกับอาจารย์ทั้งหมดในหลักสูตร ถัดไปที่เราทิ้งไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าเป็นข้อกำหนดในมาตรฐานหลักสูตรไม่ว่าจะเป็น สองห้าสี่แปด หรือจะเป็น สองห้าห้าแปด ก็คือผลงานทางวิชาการของอาจารย์นะคะข้อที่สี่หรือปัจจัยที่สี่ตรงนี้เนี่ย เป็นปัจจัยที่กล่าวถึงเฉพาะปริญญาเอกเท่านั้นนั่นก็คือดูว่าจำนวนบทความของอาจารย์ในหลักสูตรปริญญาเอกตรงนี้เนี่ยได้รับการอ้างอิงในฐาน ที ซี ไอ และฐาน Scopus คิดเป็นอัตราส่วนเทียบกับอาจารย์ทั้งหมดเนี่ยเป็นอย่างไร นะคะเดี๋ยวเราจะมากล่าวถึงการคำนวณในแต่ละปัจจัยนะคะ นะคะ ปัจจัยที่หนึ่งการพูดถึงการที่อาจารย์มีคุณวุฒิปริญญาเอกนะก็เป็นการคำนวณง่ายๆค่ะก็ดูจำนวนค่ะว่าอาจารย์เนี่ย มีคุณวุฒิปริญญาเอกกี่ท่านแล้วอาจารย์ทั้งหมดในหลักสูตรกี่ท่านนะคะที่แลเงาหรือเป็นขีดเส้นเอาไว้ตรงนี้นะคะสำหรับอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรก็หมายถึงว่าถ้าเป็นมาตรฐานหลักสูตรที่เป็นปีพศสองห้าสี่แปดตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรนะคะอันนี้ก็เป็นตารางที่ทางสำนักงานประกันคุณภาพเนี่ย ได้ทำเตรียมไว้ให้แล้วค่ะเราก็จะคำนวณไม่ยากเท่าไหร่นะคะตรงที่ใส่คำว่า Z อันนี้ก็เนื่องจากว่า แต่ละระดับปริญญาจะไม่เหมือนกันค่ะระดับปริญญาตรีก็จะเป็นร้อยละจำนวนเท่านี้ที่จะได้คะแนนเต็มห้านะคะปริญญาโทก็จะคะแนนเต็มห้าเท่าไหร่ยกตัวอย่างเช่นถ้าระดับปริญญาตรีก็จะอยู่ที่ร้อยละยี่สิบเพราะนั้นคำว่า Z ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นยี่สิบนะคะเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราคำนวณร้อยละที่เกิดขึ้นจริงๆในหลักสูตรเป็นเท่าไหร่แล้วก็จะต้องไปเปรียบเทียบกับร้อยละ Z นะคะเพื่อจะได้เทียบคะแนนมาเป็นคะแนนเต็มห้า นะคะ อ่าถัดไปปัจจัยที่สองตำแหน่งวิชาการแล้วค่ะ การเป็นอาจารย์ มีตำแหน่งหนึ่งที่อาจารย์ทุกท่าน ต้องคงไว้และต้องมีอยู่นั่นก็คือตำแหน่งวิชาการอย่างน้อยก็คือตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นตารางที่ทางสำนักงานประกันได้ทำเตรียมไว้เหมือนกันเลยค่ะจำนวนอาจารย์ที่ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ รองศาสตราจารย์ศาสตราจารย์แม้กระทั่งไม่มีตำแหน่งเราก็ใส่ไว้ไม่เป็นไรค่ะแต่สุดท้ายเราก็จะเอาเฉพาะจำนวนอาจารย์มารวมกันในตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ แล้วก็ศาสตราจารย์เอามารวมกันแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับจำนวนอาจารย์ทั้งหมดที่อยู่ในหลักสูตรนะคะเช่นเดียวกันนะคะคิดเป็นร้อยละ แล้วเปรียบเทียบคะแนนว่าจะได้เท่าไหร่จากคะแนนเต็มห้า จากตรงที่ร้อยละ Z คำว่า Z ก็เช่นเดียวกันนะคะจะแปรเปลี่ยนไปตามข้อกำหนดของหลักสูตรในแต่ละระดับนะคะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นปริญญาเอกเนี่ยตำแหน่งทางวิชาการเนี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่าร้อยละร้อยถึงจะได้เต็มห้าค่ะ อ่าถัดไปนะคะสำหรับที่เป็นหลักสูตรปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกเป็นปัจจัยสุดท้ายนะคะก็คือการดูเรื่องผลงานวิชาการอย่างที่เรียนให้ทราบนะคะอาจารย์ทุกท่านมีภาระหน้าที่หลักอันหนึ่งที่สำคัญก็คือการทำผลงานวิชาการนะคะตอนนี้การทำผลงานวิชาการเมื่อทำแล้วจะต้องมีการตีพิมพ์นะคะเพราะเรามองว่าอาจารย์ท่านเป็นกลไกหลักในการที่จะทำให้เกิดนวัตกรรมต่างๆในการทำให้เกิดงานวิจัยที่มีความสำคัญนะคะต่อการพัฒนาประเทศหรือแม้กระทั่งการพัฒนาสังคมนะคะตอนนี้ก็ร้อยเรียงมาไล่ตามลำดับตารางนะคะตารางแรกที่จะต้องรายงานก็คือเป็นการ ใส่ก่อนค่ะว่าในหลักสูตรนี้อาจารย์แต่ละท่านเนี่ยมีผลงานที่ตีพิมพ์หรือเผยแพร่แล้วอะไรบ้างนะคะแต่เราเขียนในตารางในรูปแบบบรรณานุกรมนะคะหรือการอ้างอิงนะคะตอนนี้การเขียนบรรณานุกรมก็จะมีหลายลักษณะด้วยกันนะคะแต่ในที่นี้เราใช้รูปแบบของ เอ พี เอ นะคะ ช่องสุดท้ายเป็นค่าน้ำหนักการกำหนดค่าน้ำหนักนะคะก็จะต้องไปดูจากตารางนะคะตารางที่กำหนดเอาไว้ใน ในตัวคู่มือของการประกันคุณภาพการศึกษาปีพศสองห้าห้าเจ็ดนะคะอันนี้ก็ไล่มาในแต่ละลำดับ นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเอาตรงเมื่อกี้นี้นะคะ มาสรุปเป็นทั้งหมดที่ กระจายไปตามค่าน้ำหนักในแต่ละค่าซึ่งค่าน้ำหนักอันนี้จะแปรเปลี่ยนไปตามระดับคุณภาพ ของผลงานทางวิชาการตอนนี้ระดับคุณภาพผลงานทางวิชาการเนี่ยแปรเปลี่ยนตามอะไรนั่นก็คือแปรเปลี่ยนตามแหล่งของการตีพิมพ์หรือแหล่งการเผยแพร่ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นการตีพิมพ์ใน Proceeding ระดับชาติก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง และเราก็มาดูว่าสรุปแล้วระดับนี้มีจำนวนเท่าไหร่ นะคะแล้วก็ไล่เรียงมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาสรุปที่ผลรวมทั้งหมดของน้ำหนักนะคะนอกเหนือจะกล่าวถึงผลงานทางวิชาการในรูปของเป็นบทความแล้วนะคะ ก็ยังมีการกล่าวถึงในรูปของงานสร้างสรรค์เพราะว่าเราจะมีสาขาวิชาที่เกี่ยวกับศิลปะนะคะหรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับดนตรีนะคะก็จะมีการกำหนดเหมือนกันว่าแต่ละคุณภาพมีน้ำหนักเท่าไหร่เช่นเดียวกันนะคะสุดท้ายแล้วก็มารวมนะคะพอรวมแล้วทั้งสองตารางที่กล่าวข้างต้นนี้นะคะก็จะต้องมาใส่ตรงข้อที่สามนะคะข้อที่สามตรงนี้นะคะเป็นร้อยละของผลรวมถ่วงน้ำหนักของผลงานวิชาการที่เป็นเทียบกับอาจารย์ทั้งหมดแล้ว นะคะทุกอย่างก็อยู่ในข้อที่หนึ่งผลรวมถ่วงน้ำหนักในสองตารางที่กล่าวนะคะข้อที่สองก็คือเป็นจำนวนอาจารย์แล้วข้อที่สามก็คือการคำนวณนะคะเช่นเดียวกันนะคะ ต้องเทียบคะแนนเป็นห้าบล็อกคะแนนเต็มเราคือห้าโดยเทียบเทียบว่าจากร้อยละเท่าไหร่ถึงได้คะแนนเต็มห้าก็คือดูที่ค่า Z นะคะ ปัจจัยสุดท้ายซึ่งจะเป็นปัจจัยที่ใช้กับ หลักสูตรปริญญาเอกเท่านั้นนะคะ ก็คือดูอัตราส่วนของบทความของอาจารย์ที่ได้รับการอ้างอิงในฐานข้อมูลของ ที ซี ไอ และฐานข้อมูล Scopus นะคะ ตอนนี้มาดูช่วงปี ช่วงปีเราจะใช้เป็น ห้า ปีค่ะ ห้า ปีย้อนหลังก็คือนับจากปี ห้าแปด ถึงปี หกสอง นะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ทุกอย่างต้องเขียนก่อนค่ะ เขียนเป็นรายงานก่อนว่า ผลงานที่เป็นบทความวิชาการที่ได้รับการอ้างอิงนี้มีอะไรบ้าง เขียนแบบ เอ พี เอ เหมือนกัน แล้วก็เช่นเดียวนะคะ ก็ติ๊กค่ะ ว่าอยู่ในการอ้างอิงในฐานของ ที ซี ไอ หรือเป็นฐาน Scopus นะคะ นี่หนึ่งนะคะ การอ้างอิงเราให้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่งบทความนะคะ ยกตัวอย่างเช่น บทความ A ไปถูกอ้างอิงในฐานข้อมูลของ ที ซี ไอ ขณะเดียวกันบทความ A ตัวนี้ก็อยู่ในการอ้างอิงของฐาน Scopus ก็จะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น เพราะว่า เราให้การอ้างอิงแค่หนึ่งครั้งสำหรับหนึ่งบทความเท่านั้นนะคะ สุดท้ายแล้วก็เช่นเดียวกันนะคะ มาสรุปรวมในตารางข้างล่างนะคะ ว่าจำนวนบทความที่ได้รับการอ้างอิงมีกี่ชิ้น แล้วจำนวนอาจารย์ทั้งหมดมีเท่าไหร่ แล้วก็เทียบเป็นอัตราส่วนค่ะ สุดท้ายแล้วเช่นเดียวกันนะคะ ก็เอาอัตราส่วนที่ได้ที่จริงเนี่ยมาเทียบเป็นคะแนนเต็มห้า โดยการเทียบจากว่าอัตราส่วนที่กำหนดไว้สำหรับแต่ละกลุ่มสาขาวิชาว่าจะได้ห้าเต็มเนี่ยอัตราส่วนควรจะเป็นเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเราแบ่งไว้ทั้งหมด สาม กลุ่มสาขาวิชาด้วยกัน นั่นก็คือกลุ่มสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ แล้วก็กลุ่มสาขาวิชามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ อันนี้ก็เป็นของตัวบ่งชี้ที่ สี่จุดสอง นะคะ พอได้ทั้งหมดแล้วในทั้งหมด สี่ ปัจจัย ทั้งหมดก็จะมาใส่ตอนสรุปสุดท้ายนะคะ ถ้าไม่ใช่หลักสูตรปริญญาเอกก็ไม่ต้องมี สี่จุดสองจุดสี่ นะคะ แล้วเอาคะแนนทั้งหมดมาเฉลี่ยเป็นคะแนนของตัวบ่งชี้ที่ สี่จุดสอง ค่ะ ต่อไปเลยนะคะ เป็นตัวบ่งชี้ที่ สี่จุดสาม เห็นไหมคะ เห็นว่าร้อยเรียงมาเลยเป็นตัวบ่งชี้นะคะ โดยการเริ่มต้นตั้งแต่กระบวนการคือตัวบ่งชี้ที่ สี่จุดหนึ่ง ถัดมาปัจจัยนำเข้าตัวบ่งชี้ที่ สี่จุดสอง สุดท้ายแล้วนะคะ ตัวบ่งชี้ที่ สี่จุดสาม สำหรับอาจารย์ก็คือว่า เมื่อมีการบริหารพัฒนาอาจารย์ เมื่อดูว่าคุณภาพอาจารย์เป็นยังไงแล้ว เราต้องมาสรุปในข้อนี้ค่ะ ว่าผลที่เกิดกับอาจารย์ เกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ อย่างที่กล่าวใน สี่จุดหนึ่ง แล้วก็คือ การคงอยู่ของอาจารย์ นะคะ ว่ามีการบริหารพัฒนาอาจารย์แล้ว เราทำให้อาจารย์คงอยู่กับหลักสูตรได้กี่ท่าน และคงอยู่ได้ตลอดไปไหมนะคะ ถัดไปก็คือการบริหารและพัฒนาอาจารย์จากการบริหารของหลักสูตรเนี่ย เราต้องมีการประเมินความพึงพอใจ ว่าอาจารย์แต่ละท่านเนี่ย มีความพึงพอใจเท่าไหร่ แล้วก็มาเฉลี่ยในภาพรวมของอาจารย์ทั้งหมด นะคะ แล้วสุดท้ายอันหนึ่งที่เป็นประเด็นย่อยนะคะ ก็คือสุดท้ายแล้ว หนึ่งกับสอง เป็นอย่างไร จำนวนอาจารย์และคุณสมบัติของอาจารย์เป็นอย่างไรที่จะต้องสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนการสอนรวมทั้งมาตรฐานของหลักสูตรด้วยนะคะตอนนี้เราไล่ดูในข้อหนึ่งและข้อสองนะคะก็คือเรื่องอัตราการคงอยู่และความพึงพอใจค่ะ นะคะเช่นเดียวกันนะคะทางสำนักงานประกันคุณภาพก็พยายามทำฟอร์แมตรูปแบบนะคะให้ทุกท่านเขียนอยู่ในกรอบนะคะแล้วก็ จะง่ายขึ้นในการที่เวลาเราสรุปแต่แต่ละเรื่องนะคะตารางแรกก็คือไล่ดูจากเล่มมคสองนะคะ นอกเหนือจากมคสองแล้วเนี่ยเมื่อมีการปรับเปลี่ยนระหว่างที่เราไม่มีการปรับปรุงหลักสูตรนะคะก็ต้องดูว่าอาจารย์แต่ละท่านในแต่ละปีเนี่ยมีรายชื่ออย่างไรบ้างนะคะอันนี้เนื่องจากว่าเราจะเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาปี สองห้าหกสอง นะคะเราก็เลยย้อนกลับไปในปี สองห้าห้าเก้า นะคะว่าในปี สองห้าห้าเก้า ปี สองห้าหกศูนย์ ปี สองห้าหกหนึ่ง ปี สองห้าหกสอง เนี่ยมีอาจารย์แต่ละท่านรายชื่ออะไรบ้างนะคะแล้วค่อยมาพิจารณาถึงร้อยละการคงอยู่นะคะตอนนี้ที่จะกล่าวถึงนะคะในข้อถัดไปก็คือว่า ดูแนวโน้มค่ะ แนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงรายชื่อนะคะว่าในแต่ละปีการศึกษาเนี่ยรายชื่อท่านอาจารย์เปลี่ยนไปไหมนะคะแต่ว่าถ้ากรณีอย่างที่เคยกล่าวไว้เบื้องต้นแล้วนะคะก็คือกรณีที่อาจารย์ท่านเนี่ยมีการเกษียณ นะคะหรือแม้กระทั่งอาจารย์ท่านเสียชีวิตนะคะก็ต้องไปพูดถึงในคำอธิบายนะคะในเรื่องผลการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับการคงอยู่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างที่ในปี ห้าเก้า ปี หกสิบ ปี หกสิบเอ็ด และปี หกสิบสอง โดยเฉพาะ สาม ปีหลังนะคะก็คือ หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง นะคะเพื่อที่ได้ดูว่าอัตราการคงอยู่หรือแผนที่ทางหลักสูตรตั้งไว้เนี่ยเป็นไปตามแผนไหมนะคะอันนี้ก็คือดูแนวโน้มการเปลี่ยนแปลง นะคะ ถัดไปความพึงพอใจอันนี้ไม่ยากค่ะนะคะแต่ว่ายากตรงที่ว่าหลักสูตรต้องอย่าลืมประเมินนะคะตอนนี้การประเมินเนี่ยอย่างที่บอกแล้วเราต้องดูแนวโน้มอย่างน้อยสามปี สามปีคืออะไรฮะสามปีก็คือนับจากปัจจุบันย้อนกลับไปนะนั่นก็คือปี สองห้าหกศูนย์ จะเห็นไหมฮะว่าประเด็นที่จะต้องมีการประเมินจะไปสอดคล้องกับในตัวบ่งชี้ที่ สี่จุดหนึ่ง นะคะนั่นก็คือการรับและแต่งตั้งอาจารย์ การบริหารอาจารย์ การส่งเสริมและพัฒนาอาจารย์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะกล่าวกับทางผู้ที่จะทำรายงานเล่มนี้นะคะหรือแม้กระทั่งผู้บริหารหลักสูตรก็คือว่าการที่จะมีการทำแผนนะคะในเรื่องการบริหารและพัฒนาอาจารย์นะคะ จะต้องมีการคุยกันเหมือนกันกับทางทีมคณะกรรมการนะคะและถ้าเป็นไปได้ก็จะน่าจะมีการเชิญอาจารย์แต่ละท่านเข้ามาพูดคุยกันนะคะเพื่อจะดูว่า จากแนวทางการดำเนินงานตรงนี้เนี่ยความคิดเห็นของแต่ละท่านเป็นยังไงนะคะอันนี้ก็เราจะได้รู้ว่า ความพึงพอใจของแต่ละท่านเนี่ยในรูปของแผนที่ทางผู้บริหารหลักสูตรตั้งไว้เนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้ก็จะต้องมีการประเมินค่ะ แล้วก็สำรวจนะคะพอได้แล้วเช่นเดียวกันนะคะก็จะมาดูว่า หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง เนี่ย แนวโน้มเป็นอย่างไร นะคะ อ่าจบแล้วค่ะขอบคุณนะคะ